พบกันอีกแล้วนะ ลูกเณรลูกศีล ดีใจไหมที่ได้เจอกันอีก หลวงพ่อก็ดีใจเหมือนกัน เช้านี้จะเล่านิทานเรื่องให้ฟัง จริงๆไม่ใช่นิทานนะแต่เป็นเรื่องจริงนะ จำให้ดีนะเดี๋ยวอาจจะ ออกเป็นข้อสอบนะ ที่ประเทศจีนเนี่ยมีหมู่บ้านหนึ่งนะ หมู่บ้านนี้เนี่ยมีหมาตัวหนึ่ง สีขาว น่ารัก ชื่อเสี่ยวปา แต่มีนิสัยที่แปลกอย่างหนึ่งนะ ชอบคาบ ข้าวของชาวบ้านเนี่ย จะเรียกเป็นขโมยก็ได้ บางวันก็คาบกระทะ บางวันก็คาบจอบ บางวันก็คาบเสียม ตอนหลังก็ คาบ พืชผลชาวบ้าน ฟักเนี่ย คาบ วิ่งหนี ชาวบ้านก็ไล่ตามแต่ว่า ไม่เคย จับได้ บางทีก็คาบผัก ตอนหลังนี่ คาบไก่ ทั้งตัวเลยนะ บางทีก็คาบปลาของชาวบ้าน แต่ก่อนเนี่ย มันชอบ ดำน้ำหาปลา ในสระ ตอนหลังเสียเวลาแล้ว วิธีที่ง่ายกว่านั้นคืออะไร คาบกรงที่ใช้จับปลา <laughs> ไม่เหนื่อยนะ คาบทีเดียวลากมาได้หลายตัว ชาวบ้านก็ตามล่า วิ่งไล่ตาม แต่ไม่เคยทันเลยเพราะวิ่งเร็ว ชาวบ้านนี่ก็ตราหน้าเนี่ยว่า เสี่ยวปาเนี่ยมันขี้ขโมย บางทีเห็นก็อยากจะเอา ก้อนหินขว้าง แต่ดีนะไม่มีใคร ใช้วิธีเอายาเบื่อ มาเบื่อหมา เมืองไทยนี่มีเยอะนะ ไม่ชอบหมาตัวไหนก็ เอายาเบื่อ มาวางไว้คลุกกับเนื้อ แต่เราอย่าทำนะ คนจีนเนี่ยในหมู่บ้านนี้เขาก็ไม่ทำขนาดนั้นนะ อย่างมากก็ วิ่งไล่หรือว่าตะโกนไล่ ใครๆก็ว่าหมาตัวนี้นิสัยไม่ดี แต่ปรากฏว่าหมาตัวนี้เนี่ยคาบของเนี่ย เอาไปให้ใครรู้ไหม เจ้าของเป็นชายแก่ๆยากจน เสี่ยวปาเนี่ยมันสงสาร เจ้าของแล้วมันคงกตัญญูด้วยนะ ความกตัญญูภาษาหมาคือว่า เอาของที่เห็นเนี่ย มาให้เจ้าของ มันไม่รู้จักเรื่องขโมยนะมันไม่รู้เรื่องศีลไม่รู้เรื่องกฎหมาย มันเห็นว่า ของไหนที่เจ้าของไม่มีเนี่ย มันก็จะไปคาบมาให้ มันไม่รู้ว่านี่คือการขโมย ชาวบ้านที่เห็นนิสัย ของเสี่ยวปาเนี่ยที่ชอบขโมย ทั้งอาหารทั้งปลาทั้งไก่ทั้งเป็ดจอบเสียมก็เกลียดชัง เสี่ยวปา แต่ถ้าติดตามไปดูดีๆนะจะพบว่าเสี่ยวปาเนี่ย เป็นหมากตัญญูนะ เห็นแต่ฉากแรกเนี่ยก็เห็นว่ามันขี้ขโมย แต่ถ้าตามไปดูถึงที่สุดเนี่ยก็จะพบว่า ของที่ได้นี่มันไม่ได้ เอามาใช้เองเลย มันเอามาให้เจ้าของ เพราะความสงสารและเพราะความกตัญญู ก็ถือว่าเป็นหมาที่ มีคุณธรรมนะ ถ้าเราดูให้ตลอดนะ เป็นหมาที่ มีน้ำใจ เพียงแต่ไม่รู้ภาษีภาษา ตอนหลังเจ้าของเนี่ยก็สอนนะว่าจะไปขโมยของชาวบ้านเขา มันก็เชื่อนะ และที่จริงเนี่ย มันไม่ใช่แค่ขโมยของชาวบ้านนะ เวลาคนแก่เนี่ยหาฟืนเนี่ย มันก็ไปช่วยนะ ฟืนเวลาฟืนมันตกมาจาก กองที่ คุณยายเนี่ยหาบอยู่เนี่ย มันก็ช่วยคาบ แล้วก็เดินนำหน้าคุณยาย เอาฟืนมาส่งที่บ้าน บางทีเด็กเนี่ยหิ้วคู่น้ำหนักๆเนี่ย เด็กตัวเล็กๆเนี่ย คนในเมืองจีนเนี่ยคนเมืองจีนเนี่ยเด็กๆก็ทำงานแล้วนะต้องหิ้วน้ำมา 4-5 ขวบหิ้วคู่น้ำมา บางทีเกินกำลังเด็กนะเสือปลาเป็นหมาตัวใหญ่มันก็คาบ คู่น้ำ ไปส่งบ้านเด็ก งั้นถ้ามองผิวเผินเนี่ยมองด้านเดียวนี่มันจะเห็นว่าเสือปลาเนี่ย เป็นหมาขี้ขโมยนิสัยไม่ดี แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นหมาที่น่ารักนะมีความกตัญญู แล้วก็มีน้ำใจด้วย เวลาเรามองอะไรเนี่ย สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้เพราะว่า ความจริงอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้ มีวัดวัดหนึ่งนะกลางดึกเลย พระหนุ่มเนี่ย ขับรถ เข้าเมือง ตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะมีพระขับรถ บังเอิญมีคนเห็นก็ถ่ายรูป แล้วก็เอาขึ้น Facebook คนก็ เขียนข้อความต่อว่าพระรูปนี้ว่าดึกดึกดื่นดื่นเนี่ย ไปไหนไปเที่ยวกลางคืนหรือเปล่า ใช่ไหม ไปทำอะไร ไม่ชอบไหม พระนี่ถูกว่า เสียหายเลย แต่ความจริงคือว่าคืนนั้นเนี่ยเณรป่วย นะ เณรป่วยท้องร่วง เพื่อนคนขับรถที่เป็นโยมเนี่ยไม่อยู่นะลาไปสงกรานต์ ไม่มีใครขับรถนะ พระหนุ่มขับรถเป็น ก็เลยขับรถพาเณรเนี่ย ไปส่งโรงพยาบาลอย่างกระทันหัน แต่เณรเนี่ยป่วยก็เลยนอนอยู่เบาะหลัง คนที่เห็นเนี่ยก็เห็นแต่พระ ขับรถกลางดึกเข้าเมือง ภาพที่เห็นเนี่ย ก็คือพระรูปนี้ ไม่ดีใช่ไหม แต่ความจริงคืออะไร กำลังทำหน้าที่ช่วยเณร เสียสละ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยกับความจริงเนี่ยบางครั้งมันก็ ขัดแย้งกัน ที่ป้ายรถเมล์แห่งหนึ่งในกรุงเทพนะ มีชายหนุ่มสองคนเนี่ย กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน คนหนึ่งใส่เสื้อสีดำอีกคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาว คนสีดำนี่ก็พยายามฉุดกระชากกระเป๋า ที่ คนใส่เสื้อสีขาวนี่ถือเอาไว้ แต่คนเสื้อขาวก็ไม่ยอมปล่อยกระเป๋า คนเสื้อดำก็เลยต่อย คนเสื้อขาว คนมาเห็นเนี่ยก็ คิดว่ายังไง คนเสื้อดำนี่ผู้ร้ายใช่ไหม ไปแย่งกระเป๋าเขาไปฉกชิงวิ่งราวกระเป๋าคนเสื้อขาว หลายคนมองเห็นแบบนี้ บางคนก็ด่าคนเสื้อดำนะ บางคนก็ไม่พอใจนะ ไปเตะไปต่อยคนเสื้อดำเพื่อช่วยคนเสื้อขาว เพราะคิดว่าคนเสื้อขาวเนี่ยกำลังถูกแย่งชิง กระเป๋า แต่ความจริงคืออะไร ความจริงคือว่า คนเสื้อดำเนี่ยกำลังเป็นพลเมืองดี คนเสื้อขาวเนี่ยไป แย่งชิงวิ่งราวกระเป๋ามาจากผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงก็ร้องช่วยด้วยช่วยด้วย ในกระเป๋านี้ก็มีเงินหลายนะ คนเสื้อดำผ่านมา ก็ อยากจะช่วยผู้หญิง ก็เลย จับคนเสื้อขาว แล้วพยายามดึงกระชากกระเป๋า เพราะไม่ใช่กระเป๋าของคนเสื้อขาวแต่เป็นกระเป๋าของผู้หญิง แต่เสื้อขาวไม่ยอม เสื้อดำก็เลย ใช้กำลังต่อยเอาแต่พวกเราเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะ คนที่เหตุการณ์อยู่แถวป้ายรถเมล์ก็บอกโอ้โหเสื้อดำนี่แย่นะ เป็นอันธพาล ต้องจัดการกันมาสักหน่อย เตะต่อยคนเสื้อดำ แต่ที่จริงเนี่ยคนเสื้อดำเนี่ย ก็เป็นพลเมืองดีนะ เขากำลังช่วยผู้หญิง แย่งชิงกระเป๋ากลับคืนมาให้ผู้หญิง เพราะคนเสื้อขาวที่ไปวิ่งราว เนี่ยความจริงเนี่ยกับสิ่งที่เราเห็นเนี่ย บางครั้งมันไม่เหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวนี้คนเราเนี่ย เห็นอะไร ก็คิดว่าสิ่งที่เห็นนั่นคือความจริง ไม่ได้มองให้ตลอดสาย เด็กบางคนนะ เขาขโมย ยางลบดินสอจะว่าไปก็ไม่ใช่ขโมยหรอกแต่เขาหยิบยืมยางลบดินสอของเพื่อนไปใช้ เพื่อนเพื่อนก็ว่าเด็กคนนี้เพื่อนคนนี้ขี้ขโมย นะ มีงานอะไรก็ไม่ทำ เวลาเลิกงานเนี่ยต้องอยู่เวรช่วย ทำความสะอาดเก็บกวาด ขยะเศษกระดาษตามห้อง แต่เด็กคนนี้นี่พอเลิกเรียนก็รีบวิ่งกลับบ้านเลยไม่เคยช่วยส่วนรวมเลย แถมยังเอา ยางลบดินสอ ของเพื่อนไปด้วย ในสายตาของเพื่อนร่วมห้องนี้เด็กคนนี้ไม่ดีเลยนะ ไม่มีน้ำใจ ไม่ยอมช่วยเหลือส่วนรวม แถม ยังชอบขโมยของคนอื่นไปใช้ แต่ความจริงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ ถ้าไปดูเพราะว่าโอ้เด็กคนนี้นี่ เขายากจนนะพ่อแม่ยากจน พ่อแม่นี่ยากจนจนกระทั่งไม่มีเงินซื้อ ยางลบดินสอให้ลูก ลูกก็ต้องนะ บางทีก็ต้องยืมยางลบดินสอจากเพื่อน ถึงเวลาเลิกเรียนก็ต้องกลับไป ทำอะไร กลับไปช่วยงานบ้านกลับไปช่วยรับจ้าง ขายของ เพื่อหาเงินมาให้พ่อแม่ที่ยากจน พ่อก็ลำบากแม่ก็ป่วย นะ ต้องกลับไปบ้านรีบดูแลแม่แล้วก็หาเงินมาซื้อยาให้แม่ มองจาก พฤติกรรมในห้องเรียนเนี่ย เด็กคนนี้นี่ นิสัยไม่ดี แต่ความจริงเป็นไงโอ้เขานิสัยดีนะ เขาเสียสละ เขารัก แม่เขามีความกตัญญู เลิกเรียนเด็กๆก็เล่นกันแต่ว่าเขานี่ต้องไปดูแลแม่แล้วก็ไปทำงานรับจ้าง นะได้เงินมาก็ไม่กี่บาทเอามาเป็นค่ายา นะ กว่าจะได้หลับได้นอนก็นาน แถมเวลา มาโรงเรียน ก็ชอบลอกการบ้านจากเพื่อน ไม่มีนะ ไม่มีทำการบ้านเองอะ ต้องขอสมุด ของเพื่อนขอการบ้านเพื่อนมาลอกเพื่อส่งครูถ้าไม่ส่งครูโดนตี เพื่อนก็ว่าเด็กคนนี้นิสัยไม่ดีชอบลอก การบ้านของเพื่อน แต่ความจริงคืออะไร ความจริงคือว่าตั้งแต่เช้านี่ต้องไปทำงาน ทำอาหารให้แม่ กลางคืนก็กว่าจะกลับบ้านก็ ค่ำ ไม่มีเวลาทำการบ้านเช้าก็ ต้องทำงานช่วยแม่ช่วยพ่อ มาโรงเรียนเลยไม่ทำการบ้าน แต่ถ้าไม่มีการบ้านส่งครูก็ถูกตีก็เลยต้องขอ ลอกการบ้านจากเพื่อน เด็กบางคนเนี่ยนะนิสัยเขาเนี่ยเรามองดูเนี่ยสิ่งที่เราเห็นด้วยตานี่เขานิสัยไม่ดีนะ แต่นั่นไม่ใช่ความจริงความจริงเขาก็เป็นคนที่ดีมีความรับผิดชอบ เพียงแต่เขายากจน เวลาเราเห็นอะไรก็ตามเนี่ย ให้เรา ระลึกไว้อยู่เสมอนะสิ่งที่เราเห็นกับความจริงอาจจะไม่ใช่อันเดียวกัน เวลาพ่อแม่ เขาไม่ซื้ออะไรให้เราตามที่เราขอ หรือบางทีพ่อแม่ก็สั่งให้เราทำโน่นทำนี่ ขยันเรียนขยันทำการบ้าน หรือบางทีขอเงินซื้อ มือถือแม่ไม่ซื้อให้ ก็หาว่าแม่นี่ ใจร้าย แต่ที่จริงเนี่ยท่านมีเหตุผลนะ เพียงแค่พ่อแม่ไม่ทำตามใจเรา หรือบางทีเข้มงวดกับเราเนี่ยไม่ได้แปลว่าท่านโหดร้ายดุร้ายนะ สิ่งที่เราเห็นกับความจริงมันไม่เหมือนกันนะ เพื่อน ในห้องเราก็เหมือนกัน บางคนเนี่ยเขานิสัยดูเหมือนไม่ดีนะแต่ว่าความจริงเขาตรงกันข้ามเลยนะ ตกลงหมาที่ชื่อ หมาที่เมืองจีนนี่ชื่ออะไร ฮะ ชื่ออะไร คูเปอร์จำได้ป่ะ คูเปอร์ หมาชื่ออะไร <laughs> ใช่ว่าหมาชื่ออะไร เสี่ยวปานะเดี๋ยวออกข้อสอบนะ อ้าวเตรียมรับพร จิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตผลที่ท่านปรารถนาได้ตั้งใจแล้วเอวเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สาเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไปสัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวานุสาพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาพระราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ